สวัสดีด้วยนะครับผมก็ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับช่อง 7x2 นะครับวันนี้มาเล่น ตัว Mortos นะวันนี้ ผมจะลองเอา Mortos มากดแรงดูนะว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ เป็นตัวที่ไม่มีใครค่อยเล่นกันนะตัวเนี้ย เพราะมันไม่ค่อยมี CC อ่ะแต่มันถึกนะ ต้นเกมแบบโคตรไกลเลยอะแต่ว่าหลังเกมนี่โห โคตรถึกบอกเลยตัวเนี้ย ก็เราดูกันหลังเกมนะว่า จะถึกขนาดไหนนะสำหรับ Mortos นะครับ เรา ชนเลนกับ กิวกอตนะ ผมไม่มั่นใจนะว่าจะยืนไหวไหมนะ แต่ก็ลองดูครับ เป็นการทดลองครับนี่เป็นการทดลองนะ โอ้โหแม่ง ผมเอารูนแบบ รูนแท้งเลยนะตานี้ แบบ ตีไม่ตายแน่ๆเอาดิ รูนเลือดเยอะอะรูนเนี้ย ผมจะเอาเป็นเกาะไฟนะ สายไฟเตอร์ส่วนมากก็จะเอาเกาะไฟกันนะ
I will have order. Scorching brand.
เอาเด็กใต้อยู่นี่โอ้โหแม่งทีมเราจะบวกกันนะ ผมรอซ้อนนะ ค่อนข้างจะเสียเปรียบหน่อยนะไอ้ไฟเนี้ย เราเสียไปหนึ่งตัวนะ ถือว่าพลาดนะไฟเนี้ย
Your strength.
โอ้โหมาดีมาดี โอ้โหมาดี มันเหมือนหยามกันเลยอ่ะดูดิ <laughs> โหเกือบตายนะ
Face of evil.
โอ้โหแม่งเวทป่าวะ โอ้โหแม่งโซโลโซโล เลดยา <laughs> กลัวแล้ว
Stand your ground.
ทีมมันจะเอากลางไหม ผมไม่เอานะ จังหวะนี้เราต้องฟาร์มเรื่อยๆก่อนนะ แม่งเกาะไฟยังไม่ได้เลย ขอได้เกาะไฟก่อนนะ
Holy splendor.
แม่งทีมเราบวกอยู่แล้ววะ โอ้โหแม่งทีมมันกดดันหนักเลยนะ เอาแม่งปลาไหล
Scorching brand.
โอ้โห ไอ้เอ้ยปลาไหล โอ้โหได้อยู่นะ โอเค โอ้โหแม่งจังหวะนี้สวยนะจังหวะนี้สวยนะ โอ้โหสวยเลยจังหวะนี้ จังหวะเมื่อกี้ โอเคนะสวยเลยนะ แม่งเราได้มา1คิวด้วย โอ้โห ตังเรามากกว่าคิวกด300นะ
Have faith in your strength.
โอ้โหทีมเราจะบวกอีกแล้วเหรอ
Scorching brand.
โอ้โหคีร่าบอกใจเย็นใจเย็น คีร่าแม่งโหรุนแรงนะ จะบวกอย่างเดียวเลย กลาง2ตัว โอ้โหโอ้โหมันดี โอ้โหมันเยอะว่ะ โอ้โห นี่เอาผมไม่ลงนะเมื่อกี้ ทีมเราแม่งเตือนจัดอะตาเนี้ยแม่งเข้าแม่งโคตรมันเลยนะตานี้ คลิปกลางก่อนดีกว่า โอ้โหแม่งโดนว่ะ โอ้โห แล้วไหนไม่มีใครกันป้อมเหรอ
Bloodbath.
ทีมไปไหนหมดมากันป้อมก่อน
Shut down.
โอ้โห นี่ถ้าผมไอ
An enemy has been defeated.
ตี skill แรกโดนนะผมอาจจะไม่ตายก็ได้นะเพราะว่า มันจะสร้างเกาะมา
Your team has destroyed a tower.
Have faith.
Ultimate.
โอ้โหไอเตะมาว่ะ เอาป้อมกลางได้นะโอ้โหมาเยอะว่ะ โอเคโอเค
Enemy has been defeated.
โอ้แม่งโจ๊กเกอร์ทำอะไรผมวะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
แล้วนี่ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ไอโจ๊กเกอร์ทำอะไรผมวะ <laughs> แม่งเลือดไม่ลดเลยนะเมื่อกี้
Scorching brand.
โอ้แม่งทีมเราบวกกันอีกแล้ว โอ้โหแม่งใส่กันยับเลยนะตอนนี้
An enemy has been defeated.
โอเค
Shut down. An enemy has been defeated.
เอาป้อมกลางได้นะ
An ally has been defeated.
โอ้โหแม่ง ป้อมตีเราทำไมวะ
Your team has destroyed a
วีเลสเราโดนลุมนะ
An ally has been defeated.
นี่ผมต้องไปช่วยคีล่าก่อนนะจังหวะนี้
Ultimate!
โอ้ อ้าวไวโอแม่งหลงป่า <laughs> แม่งน่าสงสารไวโอนะตอนเนี้ย มาดีก็มาดี เอาไม่ลงหรอก <laughs> แม่งตอนนี้คือผมโคตรถึกนะ
Your tower has been destroyed.
อ้าวกิวกอด ลอยป้อมหมาลอยป้อมหมากิวกอด
An enemy has been defeated.
แม่งกิวกอดเอาจริงๆมันเป็นตัวที่แบบโหดนะกิวกอดอะ แม่งตัวแม่งโคตรโหดอะ
Your tower has been destroyed.
จริงๆผมน่าจะแพ้เลนนะไอตัวกิวกอดอะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ไอตัวกิวกอดอะ โอ้โหแม่งตัวนี้เอาผมไม่ลงเลยนะ ดูดิ <laughs> แม่งเอาไม่ลงเลยนะ โอ้ โคตรถึกบอกเลยเลทเกมนี้โอ้โหยิงไม่เข้าอ่ะ ถ้าไม่ใช่ตัว damage แบบไอตัวที่เป็น damage ต่อเนื่องอะแม่ง ยิงไม่เข้าอะบอกเลย ดีแม่งขนาดมีของแค่4ชิ้นเองอะ ชิ้นต่อไปเป็นจะเป็นเกาะสะท้อนนะ
Have faith in your strength. I will have order. Holy splendor!
โอ้แม่งกวนตีนกวนตีน <laughs> จ็อกเกอร์ทำไมผมไม่ได้เลยนะ โอ้โหดูดิ แม่งเลือดเด้งอีก จอนี้เรา Dark Slayer เสร็จแล้วนะ มันก็ถึกมากไปอีกนะ เอามาดีแม่งผมไปยืนคำหน้าเลยนะ เอามาดี จะไปไหนเด็กตา เอาจริงๆที่เราจบได้นะ โอ้โห เลือดเด้ง 1,017นะ เด้งพันกว่าเลยนะ ไอ้วีเลสต่อยก่อนวีเล ส
I have seen the face of evil.
โอ้แม่งคีร่าเราจะเอาอีกแล้ววะ โอ้โหมาดีแม่งเอาได้นะ โอ้โหสวยเลยเมด โอ้โหมาดี บวกมันโคตรมันอะตอนเนี้ย โอ้ก็มาดีก็มาดีเอานี่ผมยืน ได้ตีนะ <laughs> ไม่เอาเกือบไม่ลงเลยอ่ะ ก็ดูเองนะครับว่าถึกไม่ถึกนะ โอ้โห ตายแม่งถึกแบบนี้ ไม่ไหวนะถึกแบบนี้นะ ถึกจริงๆอ่ะ โคตรถึก ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ